ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้บ้านสวนดาวฟาร์มนะคะ ก็จะพามาดูกิจกรรมการเลี้ยงหมูป่านะคะ แล้วก็อาหารที่ให้วันนี้นะคะ ก็จะนำเสนออาหารเสริมสำหรับหมูป่านะคะ ก็สังเกตเห็นว่า พื้นที่ตรงนี้นะคะ จะมีเมล็ดกระถินหล่นเต็มเลยนะคะ ก็เป็นช่วงที่ หน้าแล้งอาจจะหายากหน่อย แต่ว่าดวงดาวฟาร์มก็มีการหว่านกระถินนะคะ ให้น้องหมูนะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บกระถินกันนะคะ อันนี้จะเป็นกระถินที่ดวงดาวฟาร์มเคยหว่านเอาไว้นะคะ แล้วก็ขึ้นนะคะ ก็ แล้งนี้จะไม่ค่อย มีกระถินสดเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาให้น้องหมูกินนะคะ อันนี้น้องหมูกินอาหารช่วงเย็นนะคะ ตรงนี้ ก็ออกมารีแลกซ์กันนะคะ ตรงนี้ เนี่ยค่ะ อาหารเสริมสำหรับหมูป่าคือกระถินใบไผ่ต้นกล้วยผักตบชวานะคะแล้วก็หญ้านะคะ หรือว่าวัชพืช เศษอาหาร เศษผักผลไม้นะคะ ก็แนะนำว่าถ้าเป็นผักผลไม้นะคะ ควรจะเป็นผักที่ปลอดภัยนะคะ เพราะว่าแม่หมูบางตัวที่มี การตั้งครรภ์อยู่แล้วท้องอ่อนๆนะคะ หรือว่ามีการคลอดลูกแล้วนะคะ ก็พยายามอย่าให้กินอาหารพวกนี้นะคะ เพราะมันจะมีผลต่อ น้องหมูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าตัวนี้กินอะไร เมื่อกี้ดวงดาวฟาร์มก็ให้แล้วนะคะ ก็จะเป็นตำลึงนะคะ ตำลึงนี้จะเป็นอาหารเสริมสำหรับ สัตว์เลี้ยงในฟาร์มทั้งหมดนะคะ อันนี้จะเป็นตำลึง ก็อาจเกิดจากตำลึงนี้เกิดเองธรรมชาตินะคะ เนื่องจากว่านกอาจจะ กินตำลึงแล้วก็ถ่ายมูลนะคะ แล้วก็ พอฝนตกมานะคะตำลึงก็จะหล่นนะคะ เราก็จะทำเป็นอาหารเสริมสำหรับหมูป่าไปนะคะ ตรงนี้ เนี่ยค่ะ เต็มเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ตำลึงนะคะ ตรงนี้ เนี่ยค่ะ เนี่ยน้องหมูกินดีนะคะ สังเกตว่าหมูป่าที่นี่เลี้ยงง่ายนะคะ เกิดจากว่าอาอาจจะเป็นเพราะว่าเราฝึกนะคะ สอนให้เขากินง่ายนะคะ ตรงนี้ เนี่ยค่ะ ฝึกให้เขากินง่ายนะคะ ก็ลานหมูป่านะคะ ก็ขนาด ยาว สี่สิบห้า เมตร กว้าง แปด เมตรนะคะ ตรงนี้เราจะมีประตูสองด้านนะคะ ด้านหลังก็คือประตูด้านนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่มาเอาหมูนะคะ เราจะไม่ให้เข้าหน้าฟาร์มนะคะ เราจะให้เข้าตรงด้านข้างนะคะ ซึ่งมีถนนนะคะ ติดกับถนนดำนะคะ ตรงนี้เข้าประตูฝั่งนี้ประตูสองนะคะ ประตูแรกก็ฝั่งโน้นนะคะ อันนี้หมูป่าอารมณ์ดีนะคะ เราจะเลี้ยงหมูป่าแบบกิจกรรมแบบ ธรรมชาตินะคะ แล้วก็เกื้อกูลกับระบบนิเวศในเรื่องของวัตถุดิบด้านอาหารสัตว์ในฟาร์มนะคะ จะสังเกตว่าต้นไผ่ตอนนี้กำลังเขียวนะคะ นี่คืออาหารเสริมสำหรับเขานะคะ ที่นี่จะปลูกไผ่ประมาณสิบไร่นะคะ เราก็จะนำไผ่พวกนี้แหละมาเป็นอาหารสัตว์นะคะ ก็ ข้อควรระวังในเรื่องของการ เลี้ยงหมูป่านะคะ ก็ควรจะมีความรัดกุมในเรื่องของระบบการจัดการของคอกนะคะ ให้รัดกุมนะคะ ก็มาดูสระ ด้านตรงนี้ก็จะเป็นสระน้ำนะคะ ซึ่งดวงดาวฟาร์มก็ปลูกผักตบเอาไว้เอาไว้ให้สัตว์เลี้ยงที่ฟาร์มนะคะจะไม่ว่าจะเป็นหมูป่า นะคะหรือว่าสัตว์เลี้ยงทั้งหมดนะคะ สังเกตว่าเราฟาร์มเลี้ยงเป็ดเป็ดก็จะหากินเองตามธรรมชาตินะคะแทบจะไม่ให้อาหารเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า วันนี้ ดวงดาวฟาร์มจะพาไปเก็บ ไข่เป็ดนะคะแล้วก็สำหรับบางท่าน ที่ต้องการทราบว่าคอกหมูป่าเนี่ยจะจำเป็นไหมจะต้องก่อด้วยกำแพงหรือว่าทำเป็นปูนจริงๆแล้วไม่จำเป็นนะคะดีสุดคือคอกดินนะคะไม่ต้องเทพื้นนะคะโดยเราสามารถที่จะนำไม้นะคะไม้เนื้อแข็งมาตีรอบอย่างนี้นะคะ สูงประมาณสัก เอาง่ายๆก็ประมาณสักเมตรยี่สิบนะคะเมตรยี่สิบกำลังดีนะคะเมตรยี่สิบถึงเมตรห้าสิบก็ป้องกันการโดดของน้องหมูนะคะ แบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ สามคอกนะคะ ดวงดาวใช้ประมาณสามคูณสองเมตรห้าสิบนะคะแต่ละคอกนะคะ ก็ อากาศถ่ายเทนะคะตรงนี้ อันนี้เอาไว้สำหรับขังแม่หมูที่กำลังคลอดนะคะเพราะว่าเราจะต้องคัดแยกหมูที่คลอดออกจากหมู ฝูงอื่นนะคะเนื่องจากว่าเราจะมีปัญหาช่วงที่ผ่านมา หรือว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาเราจะมีปัญหาในเรื่องของหมูกัดกิน นะคะ ลูกอีกตัวหนึ่งนะคะตรงนี้ วันนี้ดวงดาวฟาร์มจะพามาดูอาหารสัตว์ที่ดวงดาวฟาร์มให้นะคะอันนี้จะเป็นกากมันนะคะมันตรงนี้ดวงดาวฟาร์มจะ นำกากมันจากโรงงานนะคะนำมาหมักยีสต์นะคะแล้วก็หมักไว้ประมาณสามอาทิตย์เสร็จแล้วค่อยนำมาผสมให้ให้น้องหมูกินโดยอัตราส่วนก็ลำสิบกิโลไอ ลำห้ากิโลกากมันประมาณสักสิบโลนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ใส่น้ำผสมให้เขากินได้กินน้ำหน่อยนะคะ ก็จะช่วยลดต้นทุนนะคะตรงนี้ สำหรับท่านที่สนใจในการที่จะ อยากจะเข้ามาเรียนรู้ศึกษาดูงานแล้วก็อยากจะผลิตน้ำหมักยีสต์นะคะดวงดาวฟาร์มก็ยินดีสอนหรือว่าสามารถ add ไลน์มาที่ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สี่ หก เก้า เจ็ด หก หก ดวงดาวฟาร์มสกลนครนะคะเดี๋ยวจะเอาสูตรให้เรื่องของการผลิตน้ำหมักยีสต์นะคะ หัวเชื้อน้ำหมักยีสต์เพื่อที่จะนำไปผลิตอาหารสัตว์เพื่อลดต้นทุนนะคะคำถามคือ กากมันที่เราผลิตเนี่ยสามารถเก็บไว้ได้นานไหมนะคะก็เป็นปีนะคะถ้าสมมุติว่าเราไม่ ให้เขาได้โดน ลมนะคะก็ปิดไว้ไม่ให้อากาศเข้านะคะ ก็ช่วงนี้ก็ น้องหมูกำลัง กินอาหารนะคะตรงนี้อันนี้แม่พันธุ์นะคะแม่พันธุ์อายุมากแล้วนะคะ ยี่สิบปีนะคะตัวนี้ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันนะคะ เนื่องจากว่าดวงดาวฟาร์มได้นำหมูแม่พันธุ์ที่แยกลูกนะคะ เข้ามาสองแม่อาจจะหวง พื้นที่นะคะ ไม่ให้ ตัวอื่นเข้ามาเหมือนกับเป็นเจ้าถิ่นนะคะ เดี๋ยวไปอยู่คุณยายนะคะ หมูอายุ ยี่สิบ ปีชื่อยายวีนะคะ ตัวนี้ ก็ สำหรับหมูที่มีอายุเยอะๆเนี่ยถามคำถามคือเขาสามารถผสมผสมพันธุ์ได้ไหม เขาสามารถผสมพันธุ์ได้ค่ะ แต่ว่าอัตราลูกของเขาอาจจะลดลดลงก็คือไม่ดกมากนะคะ อันนี้เธอไม่มีฟันแล้วนะคะ แทบไม่มีฟันแล้วนะคะ ตัวนี้แม่หมู ยี่สิบ ปีหมูป่านะคะ ก็น้ำหนักไม่เบาเลยนะคะ เนี่ย เนี่ยเขาชื่อยายวีอะค่ะ เขาชื่อยายวี นะคะ แก่มากแล้วนะคะ สามีเธอก็เสียแล้วนะคะ อายุยี่สิบสองก็ได้หามออกจากคอกนะคะ เคี่ยวหมูตันที่ได้จำหน่ายให้กับลูกค้าสองท่านนะคะนครพนมแล้วก็ชลบุรีนะคะ ก็ได้ทำการจัดส่งเรียบร้อยแล้วช่วงปีที่แล้วนะคะ อันนี้จะเป็นพ่อพันธุ์นะคะที่เดินมาเนี่ยค่ะ จริงๆแล้วดวงดาวฟาร์มมีพ่อพันธุ์อยู่สองตัวนะคะ ช่วงทำคอกนะคะ นายช่างก็ได้เอาไม้เข้าไปกองไว้ตรงขอบเอ่อกำแพงนะคะทำให้ไม้เนี่ยมีเอ่อมันสูงก็เลยหมูก็เลยโดดออกจากคอกไปเสียไปตัวหนึ่งนะคะ พ่อพันธุ์สวยมากนะคะ นี่คือกิจกรรมการเลี้ยงสัตว์นะคะสำหรับท่านที่สนใจเรื่องของการทำคอกหมูนะคะ นี่คือลักษณะของคอกหมูป่านะคะ ก็ไม่จำเป็นจะต้องทำปูนนะคะ แต่ว่าพยายามทำไม้นะคะให้ชิดกันนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ลูกลูกหมูนี่ออกมาข้างนอกนะคะ ถ้าออกมาข้างนอกเกรงว่า จะโดนตัวอื่นกัดช่วงแรกๆนะคะ เพราะว่ากลิ่นของหมูป่านะคะ ช่วงคลอดลูกอาจจะมีกลิ่นคาวนะคะ สัญชาตญาณของหมูป่านะคะ ตัวนี้จะกล้าๆกลัวๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเพิ่งเข้ามานะคะ ไม่ค่อยเข้า เอ่อกลัวๆหน่อยนะคะ ก็ การเลี้ยงสัตว์นะคะ ทุกท่าน เนี่ยอยากแนะนำให้ทุกท่านนะคะ ว่ากิจกรรมการเลี้ยงสัตว์ควรจะมีวัตถุดิบด้านอาหารสัตว์ในฟาร์มนะคะ เพื่อนำมาเอ่อ เกื้อกูลกันในเรื่องของระบบนิเวศนะคะ อย่างเช่นดวงดาวฟาร์มเนี่ยปลูก ผักตบเอาไว้ให้สัตว์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ปีกสัตว์สี่เท้า เอ่อ ควายสัตว์แล้วก็ไก่ดำไก่งวงแล้วก็หมูป่านะคะ ผักตบอาหารเขานะคะ แล้วก็ ไผ่นะคะ ไผ่ต้นไผ่นะคะ สัตว์ที่นี่จะกินง่ายโตเร็วนะคะ ก็สำหรับท่านลูกค้าที่สนใจนะ อยากจะเข้ามาเยี่ยมชมศึกษาดูงานนะคะ ก็สามารถแอดไลน์มาที่ ศูนย์ แปด ห้ เจ็ด สี่ หก เก้า เจ็ด หก หก ดวงดาวฟาร์มสกลนคร หรือว่าท่านใดมาไม่ถูกเข้าไปที่ Google พิมพ์คำว่าดวงดาวฟาร์มสกลนครนะคะท่านสามารถดูกิจกรรมในภาพ อัลบั้มท่านสามารถดูภาพกิจกรรมใน Google ได้นะคะ ก็ดวงดาวฟาร์มยินดีนะคะให้ความรู้แล้วก็แลกเปลี่ยนนะคะในเรื่องของกิจกรรมภาคการเกษตรค่ะขอบคุณค่ะ